สวัสดีครับพี่น้องทุกคน มื้อนี้พบกับสัมมะปิพาไป Channel อีกเช่นเคยครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ลองตกปลาเบิ่งครับ มีเวลาบ่หลายครับ ก็สิค่ำแล้วก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับว่า สิเป็นจังใด สิได้ผลแค่ใดครับ ไปลองกันเลยครับไป ตัวแรกเรียบร้อยครับ ตัวแรกแหกมัน เราเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศครับ ครับบรรยากาศรอบๆครับ สวยงามครับ อ่างเก็บน้ำดอกกาย จังหวัดระยองครับ ตอนนี้ฝนก็ เหมือนจะตกครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ นานแค่ไหน ก็มีเพื่อนด้วยครับ นี่เพื่อน มาทักทายครับ เราลุ้นกันไปด้วยกันครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ สัมมะปิพาไปได้เด้อครับพี่น้อง แดดก็ฮ้อนหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจในเด้อครับ สำหรับช่องน้อยๆเริ่มเฮ็ด YouTube ครับ ครับสำหรับ ลงชุดแรกไปแล้วบ่เป็นผลครับ ตอนนี้ก็ กำลัง ลงชุด2ครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่าสิเป็นจังใดครับ ครับ เราลุ้นไปนำกันครับเป็นกำลังใจกันไป เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพครับ วันนี้เป็นวันหยุดของ สัมมะปีครับพักร้อนครับเลยหลังจากมา เฮ็ดธุระแล้วก็เลยมาแวะตกปลาเล่นครับ นั่งชมบรรยากาศเย็นๆ ตอนนี้ฝนคือที่ตกนี่แหละครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เราลุ้นไปนำกันครับ เพื่อสิหมาน หรือสิบ่หมานก็เป็นไปได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องน้อยๆเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่กลางเดือนพฤศจิกาแล้วก็ยังบ่ทันหนาวครับพี่น้อง หนาวซ่าเพิ่นว่าปีนี้แต่ว่าสิหนาวแน่ แต่ต้องรอเบิ่งก่อนครับ มื้อใดว่างๆสิพาพี่พาน้องมา นอนกินบรรยากาศอยู่ครับตกปลา กลางคืน บรรยากาศดี ครับบรรยากาศดีครับ หญ้าก็ออกดอกงามงามพี่น้อง คิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะ หากินแบบวิถีอีสานครับบ้านเฮา ความสุขคือการปล่อยวางเหนื่อยก็พัก หนักก็วางเพิ่นว่าครับพี่น้อง คิดหยังหลาย หากินไปมื้อๆครับ ไปผมสิพายางรอเบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่ครับ ครับบรรยากาศ ฝนสิมาไล่อยู่บ่จักครับสิได้ เคลื่อนย้ายแล้วบ่จักครับพอฝนลงเม็ดก็สิได้เคลื่อนย้ายครับ โอ้สวยงามครับพี่น้อง ท้องฟ้า ธรรมชาติสร้างมาธรรมชาติบรรบัดอีหลีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตกปลาที่อ่างเก็บน้ำดอกกายครับเพื่อไผ เพื่อหน้าท่านใดที่มาตกครับอยู่นี่อยู่ซอย8นะครับพี่น้อง เป็นวันพฤหัสครับคนบ่มีเลยมื้อนี้ เงียบเหงาคักครับ ปกตินี่มาวันหยุดนี่คนเต็มไปเบิดครับ ครับตอนนี้ปลาบ่กินเบ็ดกะหายางเบิ่งธรรมชาติครับ อุ้ยดอกหญ้างามคักครับพี่น้อง โอ้กินฮอดบ้านเฮาเด้เห็นดอกหญ้านี่ กินฮอด อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเกี่ยวข้าวเนาะยามนี่ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งกัน ดอกหญ้าครับ งามครับธรรมชาติงามอีหลีครับ ไม้ต้นสะเดาครับซอย8ฟังทางพุ่นก็ น่าสิเป็นอันซุ้มก้ามปูครับฟังทางพุ่น ซุ้มก้ามปูครับ พาน้องยางรอเบิ่งอีกก่อนครับ ชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็4 โมง เย็นนิดๆครับ โอ้ดอกหญ้าสวยงามครับพี่น้อง ธรรมชาติดีครับ งามครับ ผมเป็นกลุ่มอยู่ครับ คือทะเลหมอกนี่แหละครับ ตอนเช้าคือสิงามคักครับ ครับพี่น้อง มาตกปลามาหยัง รถติดหล่น รถแบตหมดโทรได้ครับพี่น้อง มีบริการถึงที่ บ่ได้สปอนเซอร์นำเพิ่นดอกครับ ว่างๆเห็นกะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เผื่อไผมาตกปลา เปิดเพลงเครื่องเสียง สนุกสนานแบตเบิดบาดนี้ เรียกใช้บริการได้ครับ หรือรถติดหล่ม ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นหอคอยครับ ของอ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ ครับผม คลิปนี้ก็ค่ำแล้ว ก็สิได้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ อ่างเก็บน้ำดอกกราย จังหวัดระยองครับ บรรยากาศดีคักครับ ลมเย็นสบายครับตอนแลง มื้อนี้บ่หมานปานใดครับพี่น้อง เลยบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายครับ เห็นปลาน้อยอยู่สามตัวครับพี่น้อง สิได้ปล่อยก่อนกลับบ้าน พ้อกันพุ้นละ EP ต่อไปครับ ตกปลาสิมานอนค้างคืนครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืน EP นี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ